สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนางสิมาเฮ็ดกับข้าวจ้า เฮ็ดเมนูสิอ่อมกบจ้า ดังไฟเตานี่นะควนกบเลย อ่อมกบใส่ผักจ้า โอ้ พริกขาว มีหลายผักจ้ะ ว่ามีข้าวเบื่อคั่วไว้แล้ว นี่อ่อมกบพี่น้อง ไปหามาแล้วก็สิมาอ่อม ดังไฟก็ควันกบอยู่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ ควันกบเลย ตำบักพริกก่อน ตำบักพริก ให้อ่อมกบจ้า ตำบักพริกก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดอยู่ข้างนอก นี่ในครัวก็มืด มัน มืด แล้วมาเฮ็ดข้างนอก ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งหาส่งน้องกันเด้อนี่ อ่อมกบอ่อมกบ ไปหามาแล้วก็มาออมเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่านหอเดือดก่อน เอ้ย ควนกบอยู่ เอาพริกลงก่อน ใส่พริก ใส่พริกพี่น้อง ไอ้หยังหนองมันยุ่งมันยุ่ยอยู่นี่ก็บ่เอาออกแต่กันพ้นต้องไว้น้ำมัน เก็บออกก่อน พี่น้องจะบ่เห็น อยู่ก็ จังสิล่ะพี่น้อง นี่ปลายาง อืม เป็นไงได้ไปหากบเมื่อคืนนี่ กบมาเก็ดแปดตัว ก็ได้สิมาออมใส่ผัก ใส่หมกบัวหอม ถั่วก็เป็นได้หลายพี่น้องเอ้ยมาไปกินเด้อพุ่นน่ะจนสิเฒ่าเบิดแล้วล่ะกินบ่ทัน เอาอันกบใส่กันเด้อพี่น้อง เอาอันกบ ปลาลงก่อน เนื้อปลาแดก นะครับ ปลาดาบปลาแดกมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แก้วปลาแดกพี่น้องมาใส่ออม ปลาแดก ปลาแดกกันเลยพี่น้อง ไม่ได้ใส่แก๊ส อยากใส่ อยากใส่ฟืนแบบบ้านๆเฮา คือจังมันแซ่บกว่าแก๊สเนาะพี่น้อง ผักใส่ ผักใส่ ดอกแค อิหยังล่ะ ดอกบักบวบ ยอดบักอื้อพี่น้อง ยอดบักอื้อดอกบักอื้อ ผักใส่ก็มีดอกแคก็มีดอกบักบวบยอดบักอื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ออม ออมกบ กบกำลังมัน ใกล้ข้าวสิถอกแล้วกบกำลังมันพี่น้อง บักพริกก็ปลูกเองก็บ่ค่อย อันนั้นดอกมันเป็น มันเป็นหยังดอก แมงวันแมงวันทองบ่พี่น้อง แมงวันทองโอ้ยไก่ก็ฮ้องสมโลกงานดอก ไก่ก็เป็นแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็หลายไก่หลายโพด อันนี้ก็หมกปลาซิว ฝนตกมื้อคืนนี่ ได้หมกหนึ่งบ่ได้หลาย พี่น้องเอ้ย หมกปลาซิว แล้วได้เบิ่งเครื่องซักผ้าอยู่ อยู่ในป่ายางพี่น้องไก่ก็หลายหลายมันสนั่นหวั่นไหวอยู่ หม้อกำลังเดือด แล้วจังถาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบัดเดี๋ยว เอาบักบวบใส่ก่อนเด้อพี่น้องให้มันเปื่อยให้มันอัน เอาบักบวบใส่แล้วจังมาเอาบัดสิปรุงก็จังเอาผักนี่ใส่เนาะจ้ะ เนาะ ถาเบิ่งอ่อมกบเด้อ เบิ่งยายอ่อมกบเด้อพี่น้อง นี่อ่อมแบบบ้านๆเฮานี่ แบบอีสานเลยนี่ อ่อมแบบอีสาน อ่อมแบบอุบลอ่อมแบบนี้ ขัวข้าวเบื่อ เอาหมากบวบใส่ก่อน มีแต่ของปลูกเองเลยพี่น้อง ผักก็มีแต่ของปลูกเองหมากบวบก็ปลูกเอง ถั่วหมากแตงผักอีตู่ หมากอื้อปลูกเองเบิด เนาะเอาตัวนี้ไปใส่ก่อน ลงไป ดอกแค่ พริกดอนี่พ่อว่าใส่เบิดเลยบ่ อันเว้าเรื่องว่าพริกก็บ่ทันเซาอยู่ คือสิแม่นแมงวันทองแมงวันเขียวบ่อิหยังเขาเอิ้นเขาเอิ้น เออแมงวันแมงวันทองบ่มันเจาะ ทีนี้มันก็อั่น บ่ได้บ่ได้แก่ญ้อน มันก็ลวกไปเบิดโตไอ้หน่วยเหี่ยวไปเบิดพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ ทันได้เฮ็ดแนวไปฉีดอยู่เลยสิบ่ได้กินดอกหล่นเบิด ร่วงลงเบิดนี่ แมงวันทองนั่นล่ะ ปรุงก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง จั่งว่าน้ำคือไหลค่อย แม่นบ่ เปิดลงไปติล่ะ ใส่ชูรสก่อนพี่น้องปรุงล่ะ กบกะเพราแล้วมันก็คือสิสุกอยู่ใส่หลายแซ่บหลายเขา <laughs> เขาว่าเขาว่าใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
มันต้องอัดไปทั้งลูกผมนะบอลจังสุด
เออไปเปิดลองเบิ่งมันก็จั่งบ่ไหลนี่ คือจั่งไหลค่อยๆ เฮ็ดหยังกินฟืน พ่อใหญ่เลานึ่งข้าวแก๊ส ชิมก่อน แซ่บ แซ่บแล้ว ได้แล้ว แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว เอาบวบลงก่อนอย่ามันอย่ามันบ่อั่นเปื่อยง่าย อันนี้ก็สิเอาผักใส่แล้วก็เอาขึ้นเลย พริกดิบ เดี๋ยวมัน อีกสักครู่ก่อนจึงเอา เด้อพี่น้อง ใส่ผักก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเด้ เดี๋ยวนี้ผัก ใส่ผักใส่ผัก ผักใส่ผัก อัดอยู่มัน อัดอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆมันเดี๋ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝาหม้ออยู่ไหนวะ
ปลาหมอกกับแกงอยู่นี่นี่ ปลาหมอกกับแกงอยู่
นี่อันเดียวได้กี่ฝาหม้อมีสองไปใส่ ก็จะเร็วล่ะ
เอ้า เดี๋ยวอยู่ พี่น้องอุ้ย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 ตายลมลมทวนมาหนึ่งโอ้ยน่ะ กับจังหวะเปิดพอดีพอดีโอ้มันคืออันนั้นลมพัด
บอกแล้วจะมันมันหย่อนหย่อนลงได้เพิ่น
มันร้อนบ่
ขามันตั้งลงเลยกดเห็นบ่ ไอ้ตัวจากมันบ่จากกันบ่แม่นตัวรุมตัวไตพุ่น
โอ้ โอ้
ตัวมันคำ
บ่ได้บ่ได้สต็อปเลย เอ้าต่อ เนี่ยแหละพี่น้อง อ่อมกบเนี่ยอ่อมกบไทยอุบลเลยพี่น้อง <laughs> เนี่ยเลยพี่น้องเห็นบ่ ตายกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแล้วแล้ว อ่อมกบไทยอุบล ใส่ผัก เป็นตอนเป็นตอนเลยสินกบเผาแล้วก็มาสับ มาไปเผาแบบนะเนี่ยพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อน่ะ แล้ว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 พี่น้อง อันนี้เฮ็ดอยู่ข้างนอก <laughs> เฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างนอก นี่ล่ะ ตาพ่อใหญ่นั่นหนึ่งเขาอยู่ หนึ่งเขาอยู่ข้างใน เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วอ่อมกบพี่น้องเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสิกินได้แล้วบาทนี่ นี่อ่อมกบแบบบ้านๆแบบอีสานอีสานเฮาจ้านี่ อ่อมกบเสร็จแล้วจ้า เนี่ย ผักเยอะๆ เนี่ย แล้วละจ้าแล้วแล้วมาทั้งพี่มาทั้งพี่ นี่ก็มกปลาซิว
หมกปลาวะ
ปลาซิวก็แล้วแล้วพี่น้องเนี่ย วันนี้มกปลาซิวอ่อมอันอันยังก็ โอ้ มันจะกินบ่พี่น้องพุ่น มกปลาซิวอ่อมกบพี่น้องเนี่ย พร้อมกินแล้วจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว จ้า ไอ้ นี่เด้อพี่น้องเนี่ยละเด้อเนี่ยเบิ่งนำกัน นั่งจบคลิปกันเด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งบ่สุขสุขคนเด้อจ้า ร่ำรวยร่ำรวยโศกหมานเด้อจ้าเด้อ อายุมันยืนมันยืน ถูกหวยด้วยลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า